สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ เจอกันในวันที่3นะคะ ค่ะแต่เรายังอยู่ในหน่วย บ้านเรือนเคียงกันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูมีนิทานนะคะ มาให้เด็กๆฟังค่ะค่ะนิทานที่จะให้เด็กๆฟังนะคะ มีชื่อเรื่องว่า ติ๊ดตี่มีเพื่อนแยะค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปฟังพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ
จอง เรื่อง ติ๊ดตี่มีเพื่อนแยะ หนูชื่อติ๊ดตี่ มีเพื่อนมากมาย อยากรู้ใช่ไหม ทำไมเพื่อนแยะ ติ๊ดตี่ยิ้มง่าย แจ่มใสทุกวัน พอเจอเพื่อนพลัน ยิ้มทันทีแหละ สวัสดีจ้า ขอโทษจ้า ขอบคุณนะจ๊ะ มาเล่นด้วยกันไหมจ๊ะ ติ๊ดตี่พูดดี ไม่มีทะเลาะ ใช้คำไพเราะ ไม่ล้อเย้าแย่ ติ๊ดตี่ช่วยเหลือ เมื่อเพื่อนต้องการ ทุกคนเบิกบาน ชอบกันเชียวแหละ ติ๊ดตี่แบ่งปัน เล่นกันด้วยดี ชวนกินทุกที มีใจเผื่อแผ่ ติ๊ดตี่น่ารัก ไม่อยากแกล้งใคร รักเพื่อนห่วงใย ต้องไม่รังแก ถ้าทุกคนทำตามอย่างติ๊ดตี่ รับรองต้องมี เพื่อนดีจริงแท้ ติ๊ดตี่เป็นสุข สนุกทุกที่ อบอุ่นใจดี มีเพื่อนเยอะแยะ นิทานเรื่องติ๊ดตี่มีเพื่อนแยะ เสริมสร้างให้เด็กๆมีสุขภาพจิตที่ดี รู้จักแสดงออกทางอารมณ์ได้อย่างเหมาะสมกับวัย และสถานการณ์ ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้มีจิตใจดีงาม มีความเมตตากรุณา รู้จักแสดงความรักด้วยการแบ่งปัน ช่วยเหลือผู้อื่น ทั้งยังมีมารยาทตามแบบวัฒนธรรมไทย รู้จักกล่าวคำว่าสวัสดี ขอโทษ ขอบคุณ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนเป็นพื้นฐานสำหรับเด็กในการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคมได้อย่าง
ค่ะเด็กๆฟังนิทานเรื่องติ๊ดตี่มีเพื่อนแยะแล้วเป็นยังไงมั่งคะ สนุกใช่ไหมคะ ค่ะ ต่อมาเรามาเรียนรู้การร่วมกิจกรรมกับเพื่อนบ้านกันนะคะ ค่ะ การร่วมกิจกรรมกับเพื่อนบ้าน มีอะไรบ้างเอ่ยเด็กๆทราบไหมคะ ค่ะ ก็คือการไปร่วมงานวันสำคัญต่างๆนะคะ กับเพื่อนบ้านนะคะ เช่น การไปร่วมงานบวช งานขึ้นบ้านใหม่นะคะ หรือว่างานวันเกิดนะคะ ค่ะ ต่อมาก็คือ การไปร่วมทำกิจกรรมของชุมชนนะคะ ก็คือนะคะ การช่วยกันทำความสะอาดถนนนะคะ หรือปลูกต้นไม้ด้วยกันนะคะ ค่ะ เด็กๆคะ อันนี้คือการสร้างมิตรภาพที่ดีต่อเพื่อนบ้านนะคะ เราต้องคอยช่วยเหลือกัน เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ค่ะ เราจะได้อยู่กับเพื่อนบ้านอย่างมีความสุขนะคะ ค่ะ ถ้าวันไหนที่มีกิจกรรมนะคะ ที่ชุมชนเรานะคะ เด็กๆก็ชวนคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไปร่วมกิจกรรมกับเพื่อนบ้านด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะเด็กๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย